สวัสดีค่ะ พบกันวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาทองคำเมื่อวานแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ แต่ว่าช่วงกลางคืนก็มีแรงเทขายออกมานะคะ ทำให้ราคาทองคำ ปรับตัวลงต่ำกว่าแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ลงไปต่ำสุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่ปิดตลาดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ก็แทบที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ลดลงไปแค่ ห้า เซนต์เท่านั้นนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ที่ก่อนหน้านั้นแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วติดต่อกันหลายวันนะคะ โดยเฉพาะ วันพฤหัสที่แล้วนะคะ ที่ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี มีมติลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วเลยในวันนั้นนะคะ เมื่อวานนี้ค่าเงินดอลลาร์เริ่มทรงตัวนะคะ แล้วก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยสามารถยืนเหนือนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ ประเด็นของเงินดอลลาร์นะคะ ยังคงต้องระวังว่าอาจจะมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะคะ ตอนนี้คงมีหลายประเด็นเหมือนกันนะคะ การที่ธนาคารกลางยุโรปนะคะ แนวโน้มก็คือผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะ ประเด็นที่สองก็คงเป็นหุ้นอาลีบาบานะคะ ตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นหุ้นอีคอมเมิร์ซนะคะ ในของประเทศจีนนะคะ แต่ก็เตรียมที่จะ จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ จะมีขนาดที่ถือว่าอาจจะใหญ่ที่สุดในประวัติการณ์นะคะ ขนาดที่ ไอ พี โอ เนี่ยจะประมาณสัก สองจุดสี่ หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ขึ้นอยู่การ กำหนดราคาขายอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการโรดโชว์นะคะ ในเมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะเริ่มโรดโชว์ที่บอสตันก่อนนะคะ จะมีการกำหนดราคาขายก็คือวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือ สิบเก้า กันยายน ก็จะเริ่มเทรดซื้อขายในตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะคะ ก็แข็งค่าขึ้นก็คงอาจจะเงินปอนด์นะคะ ก่อนหน้านั้นก็โดน แรงเทขายค่อนข้างจะหนักนะคะ มีประเด็นว่าสกอตแลนด์เนี่ยขอแบ่งแยกดินแดนจากอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีการลงประชามติในวันที่ สิบแปด กันยายนเหมือนกันนะคะ ก็ยังคงต้องสังเกตนะคะ ว่าเงินปอนด์เนี่ยจะถูกเทขายต่อหรือเปล่า แต่ก็ สังเกตว่าเงินปอนด์เมื่อวานเนี่ยนะคะ แรงเทขายเริ่ม ลดน้อยลงนะคะ มีประเด็นด้วยว่า ทองคำนะคะ ในทุนสำรองของอังกฤษที่มีอยู่ สามร้อยสิบ ตันนะคะ ถ้ามีการแบ่งแยกดินแดนกันจริงๆเนี่ย อาจจะต้องมีการ ขอแบ่งนะคะ ในทองคำที่เป็นทุนสำรองมาด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ก็เป็นการแบ่งทรัพย์สินนะคะ ไม่ได้มีการขายทองคำออกมาในตลาดยังไง ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจอะไรนะคะก็จะเป็นวันศุกร์ไปเลยนะคะยอดค้าปลีกแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่น ส่วนบ่ายวันนี้นะคะ ฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีการเปิดเผยการผลิตภาคอุตสาหกรรมของฝรั่งเศสเดือนสิงหาคมตลาดประเมินบอกน่าจะหดตัว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจากที่เดือนก่อนหน้านั้นขยายตัว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงนี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจของยูโรโซนออกมาไม่ดีก็ยังยังมีแนวโน้มที่ค่าเงินยูโรยังจะอ่อนค่าลงได้นะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นได้ค่อนข้างจะยากนะคะ แนวโน้มราคาทองคำยังเคลื่อนไหวยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะคะแต่ด้วยราคา ทองคำที่ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะคะก็อาจจะพยายามสร้างฐานที่บริเวณตรงนี้อยู่นะคะเพื่อที่จะพยายามที่จะฟื้นตัวนะคะการฟื้นตัวยังมีกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะแนวรับตอนนี้ก็อยู่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ คนที่เล่นโกลด์ฟิวเจอร์ช่วงนี้กลยุทธ์ก็คงเน้น ฝั่งขายเป็นหลักนะคะปรับตัวขึ้น เหนือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ก็เปิดเล่นฝั่งขายเก็งกำไรนะคะ จุด cut loss นะคะให้ไว้ฝั่งขายที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้แกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบนะคะก็เหมือนว่าขึ้นต่อค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะคะ SET Index เนี่ยนะคะแนวต้านสำคัญณตอนนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะคะส่วนฟิวเจอร์เดือนกันยายนเนี่ยแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันหกสิบ จุดนะคะที่ยัง เห็นแรงเทขายออกมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้หุ้นกลุ่มพลังงานก็ช่วยหนุนดัชนีนะคะขณะที่มีแรงเทขายหุ้นในกลุ่มอื่นๆที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็ยังมีปัจจัยบวกอยู่นะคะจากเม็ดเงิน fund flow จากต่างประเทศนะคะเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศ ซื้อสุทธิต่อเนื่องเป็นวันที่เจ็ดนะคะเมื่อวานซื้อสุทธิเข้ามาพันหนึ่งพันประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะส่วนนักลงทุนรายย่อยในประเทศเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มหลักที่ขายสุทธิออกมานะคะตัวเลขใกล้ๆกันก็คือ หนึ่งพัน ล้านบาท ส่วนในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ สัญญานะคะก็ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าซื้อสุทธิค่อนข้างจะหนักนะคะช่วงนี้เริ่มขายสุทธิออกมานะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะก็ เรียนไปแล้วว่าตอนนี้เหมือนติดแนวต้านที่ หนึ่งพันหกสิบ จุดอยู่นะคะ ปรับฐานลงมายังพอซื้อได้นะคะวันศุกร์ก็คงมีประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกอยู่นะคะรัฐบาลก็จะมีการแถลงนโยบายต่อสนช.นะคะเมื่อวานนี้อาจจะมีการประชุมครม.นัดแรกนะคะก็ยังยังไม่ได้มีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะคะเป็นการหารือเพื่อที่จะเตรียมแถลงนโยบายนะคะเพราะฉะนั้นปรับฐานลงมา หนึ่งพันสี่สิบ จุดนะคะแล้วก็ หนึ่งพัน สามสิบห้า จุดนะคะขอโทษนะคะปรับฐานลงมาบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบ จุดนะคะแล้วก็ หนึ่งพันสี่สิบ จุดนะก็เป็นจุดแนวรับในการเข้าซื้อได้นะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ